สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณอีกคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาจะมาสรุป 7 เซียนดังที่ให้มาเนาะ ชอบกะจัดพ่อแม่พี่น้องขัดก็ผ่านจังใดก็กราบขอบคุณขอบคุณ 7 เซียนดังเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลขทุกตัว เอามาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะเด้อ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพ่อแม่พี่น้องให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมเฮาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของ 7 เซียนดังกันเลยค่ะ ว่าจะเป็นจังใดจะถูกใจ FC ไหมเนาะค่ะเนาะไป
ท่านี้ก็จะเป็นของซองสุวรรณนะคะ ของซองสุวรรณลงคลิปให้แล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง ลงคลิปให้เมื่อวานนี้เนาะว่ามีผู้ใดได้เข้าไปติดตามเพิ่นไปเนาะอยู่ใน7เซียนดังซองสุวรรณเป็นหนึ่งในนั้นเนาะค่ะเนาะเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านจึงได้กราบขอบคุณขอบคุณซองสุวรรณเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเข้าไปตรงๆเด้อค่ะ เข้าไปตรงๆ ประวัติก็ให้ดูไปแล้วเนาะค่ะเนาะเอามื้อนี้ผู้ใดยังบ่ทันได้บ่ทันตามเอามาติดตามไปนำกันว่า ชอบของผู้ใดจิ้มของผู้นั้นเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ7เซียนดัง ถ้าผู้ใดเป็นแฟนคลับตัวจริงแต่สิจำกันได้หมดเนาะว่ามีของไผแน่เนาะอ้าวชอบของผู้ใดตามของผู้นั้น อย่าคิดว่าของเพิ่นหลุดแล้วหลุดตลอดเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมื้อนี้จับตามองดีๆเด้อค่ะเด้อบางท่านบางคนบอกว่าอู้ยสิตามของไผดีละมาดามว่าซั่นตามของไผกันบ่หมานบ่เข้าว่าซั่นตามผู้หนึ่งเข้าผู้หนึ่งถ้าตามมาดามเด้อพี่น้อง <laughs> มื้อนี้สิพาไปลาวมื้อนี้บ่พาไปยุโรปเด้สิไปเอเชีย ไปนำบ่ผู้ใดสิไปเอเชียไปนำข่อยบ่ท่องเที่ยวเอเชียบ้านเราแถวบ้านเราเนาะสนับสนุนแถวพี่น้องข้างบ้านเนาะอ่ะสปป.ลาวมื้อนี้ขอให้เจอกันเด้อมื้อนี้เด้อเตรียมตัวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง ของซองสุวรรณซองสุวรรณให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง คืนนี้ สายวิ่งสายรูดรับรองว่าบ่พลาดแน่นอนพ่อแม่พี่น้อง แต่จับคู่นี่ต้องพยายามเนาะของเพิ่นบ่เข้าตัวเน้นเด้อมื้อนี้เพิ่นเน้นให้3ตัวเด้อค่ะเด้อวันนี้เน้นให้3คู่นะคะอ่ะซองสุวรรณให้มาวันนี้รูด3กับ5 สองทุ่มครึ่ง คืนนี้ลาวพัฒนา วันนี้เป็นวันที่ 14 เนาะค่ะเนาะ2ตัว4หางให้แค่4หางถือว่าปัง2ตัวมาตัวก็ถือว่ารู้แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ2ตัว4หาง39 31 59 51เบิ้ลก็จะเป็น33 55 3ตัว4หางแคปหน้าจอโอ้3ตัว3หางพ่อแม่พี่น้อง3ตัวก็จะมี359 351 335 2ตัวเน้น3หางเน้นไปที่39 59 51 3ตัวเน้น2หาง3 5 9 3 5 1มื้อนี้อย่าลืมเบิ่งเบิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องวันนี้วันศุกร์นะคะ วันนี้วันศุกร์ไม่แน่อาจจะติดเบิ้ลเด้อค่ะเด้อแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของสองสุวรรณแล้วไปต่อเป็นของใคร ชอบของผู้ใดจิ้มของผู้นั้นพ่อแม่พี่น้องใจเดียวรักเดียวบ่กล้าหลุดเพราะ10งวดคือเพิ่นว่านั่นล่ะส่วนฮอด10งวดก็สิบ่เป็นแนวอื่นบ่มาดามติบ่กล้าเป็นพ่อแม่พี่น้องอยู่มานี่จนสิได้รับเงินเดือนราชการแล้วนี่ <laughs> บ่แม่นราชการจนสิได้รับเงินเดือนทางรัฐแล้วนี่ ยังบ่กล้าเป็นเด้อยังอยู่เท่าปานนี้ล่ะไปต่อคือเก่าล่ะเฮามันคนนักสู้แล้วเกิดมาสู้สู้กันต่อไป เอาของ ล็อกกิ๊กพารวยของล็อกกิ๊กพารวย ก็เข้าไปตัววิ่งตัวรูดเนาะ เพิ่นว่ามาดามเจ้าคือเฮ็ดข่อยคักแถวว่าซั่น ทั้งช่องข่อยละเอา ข่อยลืมส่งให้เจ้าตัวข่อยส่งตัวเก่ามาพะนะพ่อแม่พี่น้องเลยเข้าไปแปลกเนาะ เพิ่นส่งมาให้ตัวเก่าพะนะเพิ่นว่าโอ้ยก็บ่เบิ่งวันที่ให้ข่อยแน่นอนว่าซั่นช่องเพิ่นมันหลุดพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าของมาดามเข้าเด้อ8ทั้งบนทั้งล่างเด้อมื้อนี้ของใหม่แท้แน่นอนว่าซั่นเพิ่นว่าอ้าวผู้ใดสิตามล็อกกิ๊กพารวย ล็อกกิ๊กพารวยให้มาวันนี้รูดอย่าลืมว่าเพิ่นแตก3ตัวผ่านมาแล้วเด้อ3ตัวตรงๆนะคะ เว้าแล้วก็ให้เบิ่งพร้อมเด้อ สำหรับ FC ใหม่เพิ่งเข้ามาเนาะ สำหรับ FC ใหม่เพิ่งเข้ามา3ตัวตรงๆนะคะวันที่28มื้อนี้บ่แน่เด้อค่ะมื้อนี้บ่แน่ มื้อนี้ไปใหม่ผู้ใดเป็นแฟนคลับ ห้ามละสายตาถ้าใครรักเดียวใจเดียวที่เหนียวแน่นตามเลขล็อกกิ๊กพารวยวันนี้ ล็อกกิ๊กพารวยให้มาวันนี้รูด ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้5กับ6 2ตัว4หาง ให้แค่4หางเด้อค่ะ7เซียนดังเนาะเอาใจแฟนคลับอย่างสุดยอดสุด พรรณนาเลยล่ะไปพ่อแม่พี่น้อง 57 59 67 69 เบิ้ลก็จะเป็น 55 66 3 ตัว 3 หาง 567 569 556 2 ตัวเน้น 2 หาง 3 หางค่ะ 2 ตัวเน้น 3 หาง เน้นไปที่ 59 67 69 3 ตัวเน้น 2 หาง เน้นไปที่ 5 6 7 5 6 9 เน้น 6 เม็ดเดียวรูด 6พ่อแม่พี่น้องอย่าลืมตัวเบิ้ลนำเด้อมื้อนี้เด้อเนาะ แต่ก็เป็นไปได้ซุอย่างล่ะพ่อแม่พี่น้องอ่ะบ่หลายหางดอกเพิ่นก็เน้นๆให้อยู่แค่4หางพ่อแม่พี่น้องเอาว่ากันไปชอบก็จัดค่ะ ขัดก็ผ่านจังใดก็กราบขอบคุญขอบคุณล็อกกิ๊กพารวยนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นชอเชษชัยอ่ะผู้ใดเป็นแฟนคลับชอเชษชัยยับมาวันนี้ หนุ่มน้อยวัย30 ปี 30 ขวบพ่อแม่พี่น้อง ของเพิ่นแตก3ตัว2งวดติดๆพุ่นเด้อมื้อนี้บ่แน่เด้อค่ะเด้อ วันนี้เป็นลางสังหรณ์ 7เซียนดังต้องมีใครสักคนที่แตก3ตัววันนี้อาจจะเป็นของชอเชษชัยก็เป็นได้ ชอเชษชัยให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้6กับ7เพราะว่าของเพิ่นยังมาเด้อเก่าเด้อจับคู่ให้เนี่ยเสียดเด้อนี่99ออก98 2ตัว4หางก็จะมี96 90โอ้69พี่น้อง69 60 79 70เบิ้ลจะเป็น66 77 3ตัว3หาง3ตัวจะมี67 679 670 667 2ตัวเน้น2หางเน้นที่7รูดที่7เน้นที่79 70 3ตัวเน้น2หาง679 670ตำแหน่งนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ตำแหน่งนี้เด้อของเพิ่นเคยเข้าเนาะแต่กี้เพิ่นให้6ชุดเนาะ6หางอ่ะแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของชอเชษชัยกราบขอบคุณขอบคุณ หนุ่มน้อยวัยจับเนาะค่ะเนาะ แล้วไปต่อเป็นของเซียนหนุ่ม เป็นจังใดเซียนหนุ่มเฮามื้อนี้ ข่อยกับเจ้าว่าจังใด ปรึกษาหารือกันเด้อเฮาสองคน แต่ของเซียนหนุ่มยังเข้าเด้อของมาดามบ่เข้าเด้อของเซียนหนุ่ม ยังเข้าเด้อค่ะยังไปที่9อยู่นะ ให้99ออก98นะคะของเซียนหนุ่มถือว่ายังเดินดีอยู่เด้อ ตัววิ่งตัวรูดยังมาให้เห็นผู้ใดเป็นแฟนครับเอาจับตามอง แฟนคลับของเซียนหนุ่ม ทางอุบลเป็นจังใดน้อเงียบหายกันไปหมดแล้วบ่น้อ ผู้ใดรักเดียวใจเดียวที่เหนียวแน่นตามค่ะวันนี้เซียนหนุ่มให้มารูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้5 กับ 6 2 ตัว 4 หาง 2 ตัวก็จะเป็น 5 1 5 2 6 1 6 2 เบิ้ลจะเป็น 5 5 6 6 3 ตัว 3 หาง 5 6 1 5 6 2 5 5 6 2 ตัวเน้น 2 หาง เน้นไปที่ 5 1 6 1 3 ตัวเน้นหางเดียว 5 6 1 อ้าวแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่ม วันนี้เนาะค่ะเนาะกราบขอบบุญขอบคุณเซียนหนุ่มเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทาง มาวางทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของ เลขมีที่มาเลขมีที่มาก็เงียบเงาไปโดนละเด้อตื่นเด้อตื่นเด้อ เลขมีที่มาวันนี้เราต้องตื่นนะคะไปให้ถึงสปป.ลาวเด้มื้อนี้เฮา บ่ไปบ่ได้เด้มื้อนี้ต้องไปเด้ แฟนคลับรอนะคะตื่นตื่นตื่นติดเครื่องค่ะติดเครื่อง บ่มีพลังแล้วบ่เหรอตั้งแต่ให้สี่หางมานี่เริ่มลดถดถอยลงเนาะ อ้าวบ่เป็นหยังสู้คือเก่าให้คือเก่านี่ล่ะสี่หางนี่ล่ะเข้าก็เข้าหลุดก็หลุดเอาใจแฟนคลับสุดๆโลด ของเลขมีที่มาให้มาวันนี้รูด ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้4 กับ 6 2 ตัว 4 หาง 40 41 60 61 เบิ้ลจะเป็น 44 66 3 ตัว 3 หาง 460 461 446 2 ตัวเน้น 2 หางแข็งๆเน้นไปที่ 6 รูดที่ 6 เน้นไปที่ 60 61 3 ตัวเน้น 2 หาง 460 461อ่ะแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของ เลขมีที่มาวันนี้แล้วไปต่อเป็นของ เลขลับนางฟ้าเขาแล้วก็รูดคือกันพ่อแม่พี่น้องต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับเลขลับนางฟ้าเนาะ มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่เนาะค่ะเนาะ สำหรับแฟนคลับ เลขลับนางฟ้าจำกันได้เนาะวันที่ 7ของเพิ่นเข้าเด้อค่ะเด้อเข้าตัวเน้นตัวจอเด้อค่ะ ดารา สาวน้อยวัยจับ ยังบ่ทันได้กล้าแสดงตัวพ่อแม่พี่น้องอดไว้อดไว้ เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้ รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 6 กับ 9 2 ตัว 4 หาง 2 ตัวก็จะมี 6 3 6 5 9 3 9 5 เบิ้ลจะเป็น 6 6 9 9 3 ตัว 3 หาง 3 ตัวก็จะมี 6 9 3 6 9 5 6 6 9 2 ตัวเน้น 2 หาง เน้นไปที่ 3 เน้นไปที่ 6 3 9 5 3 ตัวเน้นหางเดียว 6 9 5 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าวันนี้เนาะกราบขอบคุณเลขลับนางฟ้าเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาดามวางทางส่งของมาดามเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเอาดารามาดามเป็นจังใดลูกบ่ขึ้นเลยบ่เจ้า ลูกบ่ขึ้นเลยบ่เจ้า ต้องไปได้อมื้อนี้ติดเครื่องได้ติดเครื่องได้บินละเฮามื้อนี้ บ่บินบ่ได้แล้วเด้ หลายงวดแล้วเด้เจ้ามื้อนี้ต้องสตาร์ทมื้อนี้ต้องสตาร์ท อ่ะผู้ใดสิตามของมาดามมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องบ่มีผู้ตามเจ้าดอกมาดามที่โอ้ยตามแน่ไปนำกันเนี่ยบ่แน่เด้อมื้อนี้เด้อ บ่แน่เด้อค่ะ ต้องมาให้เห็นล่ะนี่หนึ่งตัว แม่นบ่ เพราะว่าจับคู่นี่ยังบ่มั่นใจทอด2ตัวนี้เด้อนี่แต่ว่าบ่ได้จับให้เนาะแต่เก่าของมาดามที่เป็น5กับ7เด้อ วันนี้ถ้าใครจะตามของมาดามชอบก็จัดพ่อแม่พี่น้องคัดก็ผ่านเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง มาดามให้วิ่งรูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้5กับ7 2 ตัว4 หาง 59 05 59พะนะเว้าคักเนาะ95 05 7 97 07 95 05 97 07เบิ้ลจะเป็น55 77 3 ตัว 3 หางก็จะมี905 907 557แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของมาดามวันนี้เนาะค่ะเนาะ2 ตัวเน้น2 หางเน้นไปที่05 97 3 ตัวเน้นหางเดียว905แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของมาดามวันนี้ แล้วไปต่อเป็นของใครเสียดอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมี8อยู่เด้ออันตัวจับวินเนาะ8มีแต่ว่าเอามาบ่ถึงตัวรูดเนาะ อ่ะ ผู้ใดอยากได้ เลขเด่นประจำวัน ให้คือเก่าพ่อแม่พี่น้องหลุดไปแล้ว2 งวดงวดนี้งวดสุดท้ายว่าจะเข้าจะปังบ่ ว่าจะมาบ่ คันบ่มาเฮาก็สิได้บ่ต้องพ้อกันอีกแล้ว พ้อคือเก่าแล้วมาดามก็สิค้นหาคือเก่าแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะแม่นบ่ มันก็มีเข้ามีหลุดเนาะ อ่ะเพราะว่างวดที่ผ่านมาของเพิ่นบ่ผ่านเนาะ วันนี้วันใหม่ วันนี้ไม่แน่อาจจะเป็นของเลขเด่นประจำวันก็ได้ เลขเด่นประจำวันวันนี้ต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับเด้องวดที่ผ่านมาบ่ผ่านเนาะ เลขเด่นประจำวันวันนี้หลัก หน่วย มี5มี4มี6เด้อค่ะเด้อมี5มี4มี6บ่กล้าว่าแล้วคำนี้ต้องมาให้เห็น1ตัวถึง2ตัวบ่มา2งวดล่ะ ต้องกราบขอโทษขออภัยความจริงคือความจริง ไม่ใช่อิงเรื่องนิยายเนาะ เอา ไปต่อบัดนี้ของ แคปหน้าจอแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเลขเด่นนะคะ แล้วมาเบิ่งที่ว่าหลักสิบเด้อบัดนี้ หลักสิบเพิ่นผ่านอยู่เด้พ่อแม่พี่น้อง หลักสิบ ไปอยู่ค่ะ หลักสิบมาที่9นะคะ รัฐบาลลาวออก98ล่างนะคะ หลักหน่วยมาแย่งเพิ่นได้หลักสิบมาแย่งหลักหน่วยหลักหน่วยแล้วบ่มาหลักหน่วยมาที่8เมื่อนี้หลักสิบได้มาแล้วว่าสิเข้าสิปังบ่จับคู่จับวินกันเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเพราะว่า หลักหน่วยจะมี5มี4มี6หลักสิบจะมี9มี0มี1ก็จะเป็น95 94 96เนาะ05 04 06 15 14 16อ่ะแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามเลขเด่นประจำวันคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ